คนท่งมาแล้ว
มันที่มุ่นที่จมนี่มุ่นห้อย
ได้ไหม
มันเลยแต่เบีย
ปลาคอใหญ่บ่ได้นะว่าหันนะ
มุ่นห้อยน่ะ
ดับดับอยู่นี่ไหม
ปลาคอใหญ่ว่าหันบ่ได้ที่ว่าไอ้ที่บอกว่าจะวิ่งสอนนี่เนี่ยบ่ได้
นี่มองขาอันเจ้า บ่มา
มันค่อย
เห็นปะ เห็นครับ มันอ้วยลงไปพูดเลยเลยใต้ถุงสิ
เหยียบเถือกอยู่นะ
ป้าเป็นอย่างหัวซอสบลบอยู่นะกุ้งสิเดีย
ซิวนะเงาเรา
ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
เต็มคุ
เยอะของตัวนี้ดิล่ะ
เอาแมนไป
มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้อยู่ มันจะได้สตาร์ทเครื่องมันน้ำขึ้นอีก
ลงไปไป
บ่ได้เด้มันอยู่สิหาบ่เห็นนะ
บ้า เดี๋ยว โอ้
เห็น
เข้ากูขัดหมด ก็ล่มสองเทียผลที่หลิน
<laughs>
บ่ได้ อันใส่เปลือกอยู่แต่ว่าหังบ่ได้อันนั่นนะ
ครับ
บ่ได้หักนะแต่ว่าดาม อยู่จะว่า6 เดือนพุ่นน่ะ สองเทียพุ่นน่ะ
ดูวะ
ของผมปีละเที่ยไหมพา ไปดามเล็กอีก
ดาม ไปนั่นเขาหมอเขาใส่ เปลือกให้เขาว่ามันเล่า
ครับ ทั้งแขนขวาแขนซ้ายไหมแขนซ้ายหักแขนขวาแตกเนาะ
พอประมาณค่ะ
ม่วนคักว่าคันเลยเป็นล่ะ
ตัวสียางได้
งวดที่สามบ่พอสิแตกบ่พอสิหักไหมแตกพะนะ ลดลม หน่อยๆนึงค่อยๆก็ได้ เอาบ่เข้าต้นนั้นบ่เห็นซ้ำเดีย
เดี๋ยวไปเลย ปาดอยู่เสียว่าวันนี้วะ
นี่ครับข้างหลัง
ฟังแล้วหลงดีดีดิ
ขึ้นมาคาเบีย ไหนเนี่ยยังมาเสีย
แม่นบ่
โอ้บักแต้มสไลด์นะ
ไปมิดจ้อย บ่ได้กินดอกคือ
หลายหูนี่นะสองหูนี่นะนี่
นี่ผีก็มีนะครับนี่
ใหญ่ไหมนี่นะ
ทั้งหลัง
ตัวนี้ใหญ่ไหม เขาล่าง นี่ดี นับตัวได้เป็นต้นป่านี่ เอาที่บนตัวต้น
พอได้พอต้มพอแกงอยู่
อายุคนละแกงละ ไม่หรอก
มองอันมองจุ่มมองคางท่อน
รักทักไว้เลยนะ โอ้นอยู่ใกล้ๆกันนะหูนะหูไงหูไงหูนี่
พอตัวบุญให้ชื่อหันเราก็ได้นะ
ใส่ดี
ชื่อน้ำบวกนี่ล่ะบ่ได้ไหมวิ่งงุ้ม
นี่แหละคุณในพุ่นมาไหม
ข้างหลังเจ้าอ่ะตัวนึงอ่ะ
เอา เหลี่ยมน้ำสักกะเลี้ยวจังทุกปีมันก็บ่มี
ได้ถึงไปแส
อะไร
บ่อยู่พุ่นไหม
น้ำมัน เอาปลาไปเลย
อยู่หม่องนี้ก็ว่านได้อยู่เด้
ฮะ
อยู่หม่องอันลอดถุงอ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเด้
กูก็ได้เอ้า
กูคือดำแต่ว่าเนาะ
เอา ปูน้ำเนาะ
นี่สิขี้ตุ่มเนาะ
ไม่ปูทะเลไหม
ว่าเป็นแบบทะเลเลย
จักปูนาบ่ ว่าเราละปานนี่บ่เห็นบินบ่เห็นบืนบ่เห็นจริง กบก็มีสี่ตัวละ
มานครับบัดนี้มานอยู่
เยอะเนี้ย
ปื้ยนั่นเดียว่าเอาได้แล้วพอนะโชว์จ้ะโชว์โชว์โชว์ โชว์ให้ดูเนี่ยนะ เพิ่นว่าได้แล้วจังได๋น่ะ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยว
คนละตัวคนละตัว ตัวมันลงมาแต่ปุ่นมันปกติ หาถึงทุกปีว่าได้หายองครับตอนนี้เว้ย ยืนกวาดเอากวาดเอาแล้ว
ยางแห้งก็บ่ได้เด้อ
นี่ ของบ่จวด นี่ของบ่จวดนี่ นี่
นี่ขาดวะ
เจ้าวะ
โอ้ยไข่ปลาไหลมันอยู่ในหูมันกระตมเนาะหูน้ำเล็กกระดอก
เอ้ยอยู่ในหูมันก็แท่งถึกอยู่นี่ มันมีเหลี่ยมเลยนะ
เห็นมีเหลี่ยม
มันอยู่เลิกๆจังจ้ะ
ทั้งพี่บ่ขวด
มันสัตว์ออกไปใช่
นั่นเนี่ยเนี่ยปลาคอตัวนึงน่ะนั่นน่ะข้างหน้า
เออ ขวานเกาะหัวได้บีต้องเอา
โอเค
ตายพร้อมดิโอ้ทั้งหลังคนเห็นบ่ผมโอ้ทั้งหลังคนนะไปไทยเห็นบ่นั่นนะ
ไปลงเยี่ยม
ทั้งหลังไหม
ลง
ตีนมึงเมีย
ไป
นั่นน่ะแม่ทั้งข้างแม่
นี่เมีย ตายไหมวะ
อุ้ย
ตาในบักแต่ตัวน่ะ
มาซิวอ่ะ
อ๋อ ปลาซิวหรือใบมะขามแปรเลย
นี่น้องก่อ
มันคือลายแท้
อาญะ
น้องก่อ
เลือกออกบานนี้
เต็มโค
เขี่ยลงไปทางพุ่นนะ
เต็มโคเลย
ใบไม้หลายก็ปลาจ้ะ
น้องๆอ่ะ
เดี๋ยวทางพี่เด้ ทางไอ้ผมยืนอยู่นี่เด้เป็นตะมีบ่คือเอาบอกจกขวด
เดี๋ยวไปอยู่
นี่ขวยหนึ่งมีหูหนึ่งครับปลาไหล
มันขึ้นมาหรอวะไอ้เห็น นี่เด้ ตาตีโมโก้งอยู่นี่ดิ นี่ที่เด็ดเลย
ไอ้บีไปหาไปเห็นว่า ก็ไอ้ดุย
น้ำมาถึกเลย
โอ้ ลงห้อยเหรอมันอยู่ลงห้อย
นั่นนะอยู่บุ้งนั่นผมว่า
เหยียบอยู่แล้วห้อยอยู่
ยุงเอาปุจบขวดเอา
ห้อย เนี่ยตัวนึงนะบี เห็นไหมเนี่ยไล่เอาแม่คนเดียว ตกแกงหลัง
ไปละ
ไปเถอะหาลงด้วยละ
ไปด้วยเลยท้าขา
เป็นดินตัว โอ้ย
อย่าไปไหนเสีย
พยายามดัง
น่ะ
พยายามมอง
ไม่ที่เรา
ก็ติดขอบสาครับ ได้ปลาไหลมานี่
ไปเอาแหลมมาดิ
ใส่บัวแล้วหัน
พี่ชนสิไปเอาแหลม
เอาน้ำมันไหลลงมาเลย
น้ำมันซึมสองหม่องหมดเด้
ปลาไม่ว่าเบี้ย
ไม่ไปเห็นเต็มตัวหนึ่งเป็นปลาอย่างนี้
น้ำไหลเข้าไปหยัก
เก็บคุยเลย ซิวอะ
ไปซื้อรูปใบใหม่
<laughs> ใหม่ๆมันปัดซิวอะ
หมกใส่บักพริกโดดเนาะ
ปลาเค็ง
ไปเอาแม่ไปเอาแม่น่ะ
ให้กระเป๋า
ก้อยใส่หมดแดงให้ด้วย
ปล่อยก็ดี เดี๋ยวมันเป็น
อันนี้นี่ประกอบเลยนะ
เอาแม่เอาแม่ได้บ่เอา โชว์ดูโชว์ดู เพื่อนน่ะ สองมือนี่แม่
โอเคละ
นั่นน่ะเดี๋ยวจับปลามือเดียว ต้องจับปลาสองมือ
จับปลามือเดียวได้เสยว่ะ
เอาไว้นั่นละเอาไว้มันใหญ่ซะ แพร่พันธุ์ปีหน้า
เจ้า มันจะคนเหรอสิมา
ปล่อยน้ำลงเลยบัด
มาละ มาละ ไปครับเป็นพอพัน แม่พัน เอามา
เป็นปลากั้นไม่กั้นเจ็บ
มองไต่ท้อแม่ดูคือบ่อ่อนบักจกไปขวดเอาเงี้ย
ไม่ได้ไปจากปี
หมดแล้วมันมีไหม
เจ้
ไม่ได้ไปจากปีฮะมีป่าที่นี่นะ <laughs> จากนั้นว่าแต่เส
มันเข้ามาน้ำน้ำในนี่ล่ะ
มีปองรวยกับมาเลย
มีปองด้วย
หาเว้าดี
น่าสิเบิดแล้ว เหลือตอนน้อยๆใหญ่ๆ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวของพ่อในจับครับหรือพ่อจับบ้านน้องโน่นนี่แหละครับผม เบอร์โทรครับ ติดต่อหรืออยากซื้ออยาก ได้ไปใส่กอกใส่แกงใส่ตำบักหุ่งครับ 0813758121 ครับแล้วก็อีกเบอร์นึงครับ 0871144588 ครับติดต่อได้ครับ ปลาแซ่บปลาแดกนัวครับ ขวดหนึ่งขวดละ25 บาทครับถ้าโลหนึ่ง12 ขวด250 บาทครับหรือเป็นแกลลอนครับแกลลอนละ100 บาทครับผมติดต่อได้นะครับ